มาดิ คูณ2ไปนะครับแล้วดอกนี้นะครับผีเสื้อเรามาแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะฮะ มาถึงอยู่เพื่อนคูณ10ไป25 บาทนะครับแล้วโบะไปอีก150ทุกคนสวย มาอีกดิ โบะไปอีก15 บาทนะครับเพื่อนนะบวกกันไปสวยนะฮะ แม่ทีแรกคิดว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะครับ โอเค221 บาทนะครับ อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง SK นะครับทุกคน วันนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเกมนะครับ Butterfly นั่นเองนะครับวันนี้มีทุนที่100 บาทนะครับมาดูกันว่าจะแตกเท่าไหร่กันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นเบ็ด10 บาทเลยแล้วกันนะครับมายังไงนะฮะ กูเหลือ60จะลงไม่ลงนะครับ free spin นั่นเพื่อนนะ ไม่ลงนี่มีซวยแน่นอนนะครับแล้วจังหวะนี้ free game ไม่ลงนะครับ มาดิ คูณ2ไปนะครับแล้วดอกนี้เนี่ยผีเสื้อเรามาแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะฮะ มาถึงอยู่เพื่อนคูณ10ไป25 บาทนะครับแล้วโบะไปอีก150ทุกคนสวย มาอีกดิ โบะไปอีก15 บาทนะครับเพื่อนนะบวกกันไปสวยนะฮะ แม่ทีแรกคิดว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะครับ โอเค221 บาทนะครับ อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วจังหวะนี้ free spin ลงนะครับเพื่อน มาดิเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยแล้วกันนะครับ หากใครนะครับที่สนใจอยากจะลองเล่นนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ แล้วลิ้นกูเป็นไรวะเนี่ย ลวนเลยนะฮะมา แล้วผีเสื้อออกมานะครับ2ตัวนะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับแล้วดอกนี้อุ้ยได้อยู่นะครับเพื่อน125 บาทนะครับมาดิ ไปอีกนะครับเพื่อนมายังไงนะครับผม96 บาทนะครับ มาสวย63 บาทนะครับ โอเค204 บาทครับผม มาอีกนะครับ66 บาทนะครับเพื่อน มาอีกดิ30นะครับอุ้ยแล้วดอกนี้คูณ9ไปนะครับ มาอีก153นะครับแล้วไหลมาอีกจังหวะนี้โอ้โห112 บาท free spin ด้านบนนะครับว่าไงนะครับ อุ้ยยังไงเพื่อน คูณ50ดิ400เชี่ย combo ไปดิ1,000โอ้โหสวย ไม่คูณ60เบิ้มโอ้โห510 บาทกันเลยนะครับทุกคน โอ้ยสวยจัดเลยนะครับ มา โอเครางวัลไม่กล้าไปนะครับ super mega มาแล้วนะครับ500ทุกคนนะ รัวๆกันไปเลยนะครับ free game บวกมา 2,800 แล้วนะฮะยอดรวมก็อยู่ที่ 3,062 บาทนะครับเพื่อนนะ โอเค ไปกันต่อเลยนะครับเดี๋ยว2 spin สุดท้ายด้วยนะครับ เอาไหลอยู่นะครับแล้วคูณ9ออกไหมนะครับคูณ9มาสวย เบ้มไปดิ207 บาทนะครับ ไม่ถึงคูณ65นะครับเพื่อนนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับได้มา229 บาทนะครับก็ถือว่า ดีกว่าไม่ได้เลยนะครับ มา โอเคท่านผู้ชม8 free spin นะครับก็ได้มา 3,025 บาทเลยนะครับมาเดี๋ยวผมจะไปต่อที่ bet 30เลยแล้วกันนะครับยาวๆไปนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวจะปั่นต่ออีกสักพักนึงแล้วกันนะครับค่อยเลิกเนี่ยเพราะว่าได้กำไรแล้วนะครับผมไม่แนะนำเพื่อนๆเล่นต่อนะฮะ มากดไปนะครับ เย็ดเคแล้วดักแด้มา ผีเสื้อออกแล้วนะครับ มาดิจะถึงคูณ15หรือเปล่านี่ต้องมารอลุ้นนะครับเฮ้ยได้เฉยเพื่อนคูณ15ไปดิ562นะครับ สวยจัดเลยนะครับ มาอีก157นะครับเพื่อนนะ โอเครางวัลก้อนโตไปนะครับ940 บาทนะครับ โอเคมีกำไร 4,000 แล้วนะครับ มา บวกกันไปรัวๆเลยแล้วกันนะวันนี้ ผมก็มาเล่นช่วงเวลานะครับ ตี 5นะตอนนี้ผมยังไม่ได้นอนเลยนะครับ <laughs> มาโอเคคูณ3ไปดี382 บาทนะครับแล้วคูณ15มาเบิ่มโอ้โห495ไอ้เหี้ย ไหลไปนะครับรัวๆไปเลยนะครับมา เอาไปแบบรัวๆนะครับเพื่อนสวย 1,800ไอ้เชี่ยมาดิ เอาไปอีกนะครับ 1,500 นะครับ อุ้ยสวยๆคูณ30อีกบึ้มโอ้โห 1,400 ดอกนี้ คอมโบมาโคตรดีเลยนะครับถือว่าสวยจัดเลยเชี่ยบวกเป็นหมื่นนะครับ คุ้มแล้วนะวันนี้นะเอาเป็นว่าวันนี้ก็ พอเลยแล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรนะครับก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับสวัสดี ครับ